รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Dr.BOPLUS ช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม Healthy DIY อยู่กับคุณผู้ชมมาตลอด 3 เดือนเต็มค่ะ เรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ดีให้กับคุณผู้ชมมาอย่างต่อเนื่องเลย มีหลากหลายเรื่องราวเลยค่ะ แต่จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คอนเซปต์ของเรานะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ เริ่มจากเราไปคุยกับหมอเดียกันค่ะว่าเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยคืออะไร อันนี้นี่เป็นคำที่ตอนนี้เรียกว่า trendy มากฮิตมากเลยนะคะ ทุกคนหันมาสนใจกันเรื่องนี้ เอ๊ะมันคืออะไร ไปฟังหมอเดียกันเลยค่ะ เวชศาสตร์ชะลอวัย ตอนนี้ต้องยกเลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเลย
ครับ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คือบางท่านเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะรู้แล้วเนาะว่าแบบมันคืออะไรยังไง แต่เผื่อบางคนยังไม่รู้ ให้หมอเดียอธิบายหน่อยค่ะ
ครับเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคือการรักษานะครับในใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
อืม
เป็นสาขาหนึ่ง ซึ่งบูมมากในสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งมีสมาคมเขาเรียกว่า
อืม
A4M
อืม
หรือว่า American Academy of Anti-Aging
อืม
นะครับซึ่งก่อตั้งในสหรัฐอเมริกาที่ชิคาโก
อืม
นะครับแล้วก็เปิดหลักสูตรสอนหมอจากทั่วโลกในแง่ของวิทยาศาสตร์ชะลอวัย
อืม
ซึ่งวิทยาศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยความหมายหมายถึงว่าเป็นการรักษาโดยที่ไม่ได้หมายถึงแค่ยานะครับ มันหมายถึงว่าทุกๆอย่าง
อืม
เพื่อทำให้ชีวิตมนุษย์นั้นยืนยาวขึ้น โดยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
หมายความว่าอย่างเราอายุ 70-80
ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องนั่งรถเข็นไม่นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้คือเป้าหมายของวิทยาศาสตร์ชะลอวัย
อืม อ
แปืลว่าอะไรครับแปลว่าต้องลอง
ม
อายุมากขึ้นคือ longevity มากขึ้น
อืม
แล้วก็ healthier คือสุขภาพดีขึ้นอันนี้คือเป้าหมายของวิทยาศาสตร์ชะลอวัย
อืม อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ตายนะครับไม่ได้หมายความว่า <laughs> เราจะเป็นอมตะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจากอายุไขของเราแล้วเราจะต้องอยู่ไปถึง150
ค่ะ
140ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
เอาแค่ว่าเราอยู่ในบั้นปลายของเราเนี่ย
เมื่อกี้คุณหมอบอกยาวขึ้น
ยาวขึ้น
แล้วก็สุขภาพดีขึ้นต้องควบคู่กันไป
ใช่ ต้องพูดกันไป
อ่า
ถูกต้องครับ
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ตั้งแต่ทำรายการนี้มานี่รู้สึกเลยค่ะว่าสำคัญมากนั่นก็คือเรื่องของการดูแลกระดูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือคุยมาจะรู้เลยว่า มันเหมือนเป็นเสาเข็มของร่างกายเลยนะคะ แต่ว่าสำคัญยังไง และจะมีเคล็ดไม่ลับในการดูแลกระดูกยังไง ไปฟังหมอเดียกันเลยค่ะ
จริงๆกระดูกเนี่ยมันเป็นโครงสร้างของเราตั้งแต่เด็ก
อืม
ใช่ไหมเริ่มสร้างกระดูกมาจนกระทั่งกระดูกมันปิดใช่ไหมครับกระดูกปิดก็ประมาณสัก17 18แล้วก็กระดูกก็เหมือนฟัน
อืม
มันก็มีชุดเดียวฮะ
อืม
อยู่กับเรายาวถูกไหมฮะ
อืม
จนกระทั่งง่ายเผาแล้วเก็บกระดูก
บางคนบอกมันเหมือนเสาเข็ม ของเราของร่างกายเลย
ใช่ครับ
เหมือนเสาเข็มของบ้านไอ้นี่ก็เหมือนแบบ
มันคือแกนกลางของเรานะ
อืม
มันคือแกนกลางของเราเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวสำคัญมากเพราะว่ากระดูกเองนอกจากเป็นตัวยึดของกล้ามเนื้อเอ็นอะไรต่างๆแล้วก็ตามเนี่ยเป็นโครงสร้างแล้วก็ยังมีหน้าที่นะครับในการสร้าง เม็ดเลือด
อืม
เนาะในการผลิตเม็ดเลือดแดงก็คือไขกระดูกเป็นตัวสร้าง
อืม
เนาะแล้วก็พวกเซลล์กลุ่มพวกเขาเรียก hematopoietic cell ทั้งหลายคือเซลล์กลุ่มพวกเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวทั้งหลายก็มาจากไขกระดูก
อืม
เพราะนั้นจะเห็นว่ามีความสำคัญมากกับร่างกายเรา
เชื่อป่ะแต่ก่อนนะพี่จะเป็นคนแบบไม่เคย
นะครับ
concern เรื่องกระดูกเลยไม่คิดว่ามันแบบว่าสำคัญไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันผลิตเม็ดเลือดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนกระทั่งไปตรวจมวลกระดูกถึงแบบว่า
เป็นไงฮะเรียบร้อย
เริ่มเรียนรู้ว่าโอ้ ต้องแบบโอ้เลยเพราะว่า เขาเรียกอะไรล่ะเราตระหนักยัง
บางแล้ว อย่าง
ทางใจ <chuckles> เราตระหนักเมื่อมันเริ่มบาง เออแต่ก็ยังไม่สายไงอืม
ยังเนี่ยมันเป็น step อย่างนี้มันก็กระดูกธรรมดาใช่ไหมแล้วก็บางแล้วก็พรุนแล้วก็หัก
อืม อืม อืม
แต่ว่าไอ้ระหว่างทางอ่ะก็คือบางกับพรุน ไม่มีอาการนะครับ
อืม
ถูกไหม
ระหว่างบางกับพรุน
บางพรุนก่อนจะหักอ่ะไม่มีอาการใช่ถ้าไม่ตรวจไม่มีอาการแล้วก็อยู่ของเราชิวๆไปแต่ว่าบางทีมันก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาไอ้ตรงที่บางกับพรุนก็คือเช่นก็จะเริ่มมีแบบเริ่มผิดรูปละเห็นไหมพออายุสัก60กว่า70เริ่มหลังค่อมลง
เราจะยังไม่รู้เออ อืม อืม
กระดูกหลังเริ่มคดแต่ยังไม่เจ็บนะตอนนี้ยังไม่เริ่มเจ็บ
อืม อืม อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งมันคดหนักขึ้นมันค่อมหนักขึ้นอันนี้จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า position มันเริ่มผิดละ
อืม
แต่ถ้าวันไหนหักอันนี้รู้ละว่ามันสำคัญ
ไอ้โดยตามสถิติของอายุขัยของคนกระดูกมันจะเปลี่ยนรูปอะไรไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยหมอเดีย
จริงๆแล้วกระดูกมันก็จะค่อยๆบางลง
อืม
ตามจริงๆแล้วตามฮอร์โมนนะครับ
อืม
ผู้หญิงเราส่วนใหญ่ก็คือพอเข้าวัยหมดประจำเดือนปุ๊บฮอร์โมนเอสโตรเจนมันหายไป กระดูกก็จะบางลงบางลงตามเป็นถ้าเป็นกราฟก็เอียงลงเรื่อยๆแต่นะมีข้อแม้แต่ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นตามนั้นละ
อืม อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยคือมีการตรวจนะครับในหมอเนี่ยหมอ แบบอายุไม่มาก 20-30 เนี่ย
อืม
เวลามีประชุมกัน กดเจอกระดูกบาง หมอ30กว่ากระดูกบางกันหมอ
30กว่าเอง
ใช่ใช่โดยเฉพาะหมอผู้หญิงนะครับกระดูกบาง
เออ
มันเกิดจากอะไรก็เกิดจาก
เออเพราะว่าตามสมมติฐานเราต้องแบบต้องแบบว่าหมดประจำเดือนถึงจะเริ่มบางเออแล้ว
ที่เรา หมดประจำเดือน ใช่ บางจากอะไรก็คือจากอาหารที่เราทาน
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยฮะพวกน้ำอัดลม
อืม
กาแฟ
อืม
คาเฟอีนพวกนี้เป็นตัวที่ หน้าที่ของมันคือมันไปขับปัสสาวะแล้วมันทิ้งแคลเซียมออกทางปัสสาวะออกไป
อืม
กินเรื้อรังนานๆกินยาวๆนานๆมันจะมีผลในการที่ทำให้กระดูกมันบางลง
เรารู้กันแล้วนะคะว่าเรื่องของกระดูกเนี่ยสำคัญแค่ไหนตัวเสริมที่จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงก็คือแคลเซียมแต่ไม่ใช่แคลเซียมทุกประเภทค่ะที่จะเสริมเข้าไปแล้วจะทำให้กระดูกแข็งแรงบางประเภทของแคลเซียมเนี่ยกินเข้าไปก็อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแคลเซียมที่ถูกต้องที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกเป็นยังไง
ครับคือในท้องตลาดนะมันมีแคลเซียมเยอะแยะหลายๆชนิดนะฮะแต่มีอยู่ชนิดหนึ่งที่กินแล้วมันมีอาการอย่างว่า
อืม
เพราะว่าเข้าไปปุ๊บมันท้องอืดใช่ไหมมันเกิดแก๊สท้องอืดแล้วก็ท้องผูกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่า มันมีผลข้างเคียงที่เป็นพิษตามมาอีกเยอะเลยเช่น
อืม
โรคหัวใจอย่างเงี้ยหมอหัวใจไม่อยากให้กินอ่ะไอ้พวกอาหารเสริมแคลเซียมประเภทเนี้ย
อืม อืม อืม
พอมันไปตกตะกอนตามหลอดเลือดมันก็จะทำมีปัญหาโรคหัวใจ
อืม
และอีกอันหนึ่งก็คือ มันมักจะเป็นนิ่วอันนี้เป็นปัญหาหนักเลยนิ่วที่ไตเพราะว่ามันตกตะกอนไม่ละลายก็เกิดเป็นนิ่วที่ไตกรวยไตบ้างท่อถุงน้ำดีบ้างเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนิ่วเพราะว่ากินไอ้แคลเซียมประเภทนี้ที่มันตกตะกอนแล้วท้องอืดเนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัย
อืม อืม
และอีกอันหนึ่งบางคนปวดหัวไหล่ปวดโน่นปวดนี่เพราะอะไรรู้ไหม มันไปเกาะ
อืม
ตามข้อตรงหัวไหล่ตามข้อต่อของกระดูกเนี่ยไอ้แคลเซียมประเภทนี้ตกตะกอนแล้วเกาะทำให้ปวดไงอันนี้ไม่ใช่งอกนะ
อืม อืม
มันไปเกาะเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นการกินอาหารเสริมแคลเซียมต้องเลือก
อืมอืม อืม
ไอ้ชนิดที่มันไม่เป็นพิษเป็นภัยมากอย่างเงี้ยนะฮะครับ
อืม ซึ่งในท้องตลาดตอนนี้มันมีหลากหลายประเภท
หลายประเภทเลย
เราจะดูยังไงคะอาจารย์ที่แบบ
ก็ อันนี้ผมเอ่ยชื่อแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าดูแล้วว่ามันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตไอ้ตัวนี้ 100% มันท้องอืดเพราะตัวเดียวเท่านั้นเอง
คือถ้าท้องอืดให้สันนิษฐานว่ามาจากอันนี้
ใช่ก็อาจจะต้องซื้อยี่ห้ออื่นนะ
เขาจะเขียนไว้ข้างกระปุกใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อที่นั่นเขาจะบอกเลยแคลเซียมคาร์บอเนตแต่เขาอาจจะอ่านไม่ได้
บอเนต
<laughs> ชาวบ้านใช่ไหมฮะก็ลองถามว่ากินแล้วท้องอืดไหมเพราะว่ามีฮะ เยอะเลยที่ผมเจอมานะเขา
อาจารย์เคยมีเคสไหมที่แบบว่า
เอามีฮะ คนที่เขาท้องแล้วหมอให้นะฮะหมอให้ไอ้แคลเซียมไปกินเพราะมันต้องเสริม
เพื่อนฝูง อืม ค่ะ
ตัวเองกับลูกนะปรากฏว่าเขากินได้3
อืม
วันเลิกเขาบอกอ้าวทำไมเลิกล่ะ
อืม
กินแล้วท้องอืดแน่นหน้าอกแล้วก็
อืม
เขาก็เลยเลิกทุกรายเป็นอย่างนี้หมดนะเพราะแล้วไอ้ตัวนี้จะกินพร้อมกับอาหารเพราะมันต้องใช้กรดในการละลายมันไม่งั้นก็ตกตะกอนเป็นนิ่วไปเกาะตรงนู้นตรงนี้ไง
อืม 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 คือไอ้ท้องอืดเนี่ยพื้นๆ
พื้น
แต่ถ้าลำดับถัดมามันจะเริ่มไปอย่างอื่นละ
มันจะเป็นนิ่วนะเป็นนิ่วแล้วก็ไปอุดตามหลอดเลือดหัวใจอย่างนี้เป็นต้น
นิ่ว อืมอืม
แล้วก็จะไปเกาะตามข้อต่อแล้วก็นี่เริ่มปวดละหมอก็จะต้องเลาะผ่าออก
แสดงว่าไอ้ที่เราเวลาเราเจอคนแบบเป็นนิ่วเป็นนิ่วเป็นนิ่วเบื้องต้นอาจจะมาจากนี่แหละอย่างเงี้ยแหละ
เป็นไปได้เป็นไปได้นะ
อืมแต่มันอาจจะมีจากสาเหตุอื่นด้วยถูกไหมคะคนเป็นนิ่วแต่หนึ่งในนั้นคือ
ใช่ใช่ คือกินแคลเซียมที่มันตกตะกอนนะไม่ละลายครับ
เลือกกินแคลเซียม อืม อื
ก็ต้องเลือกชนิดดีๆหน่อยนะครับ
ม อืมนี่แหละพอคำว่าเลือกชนิดที่ดีหน่อยเนี่ยบางที คนบ้านๆเนาะบางทีเราไม่รู้ไงอาจารย์กินแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆแล้วทุกอายุ ตั้งแต่เกิดจนตาย เพื่อให้สุขภาพดีต้องกินอาหารเสริมแคลเซียมเนื่องจากว่าทุกวันนี้เรากินไม่พอเท่านั้นเองเพราะนั้นต้องเสริมให้มันพอกับความต้องการแต่ละวันคือทุกอายุ
ค่ะ
<laughs> ทุกอายุทุกอายุ
แต่ว่ากินในอาหารไม่พอเหรอคะอาจารย์แคลเซียมที่มาจากอาหารค่ะ
จากตัวเลขนะฮะ คือเราก็กินพืชผักนมไข่ต่างๆแต่ตัวเลขออกชัดเจนเหนือใต้กลางอีสานเนี่ยผมมีตัวเลขของไอ้สกวนะฮะจากกรมอนามัยคนไทยกินแค่1 ใน 3ของความต้องการแต่ละวันเนี่ยเพราะฉะนั้นคนไทยก็ตัวไม่โตเท่าไหร่นะเสร็จแล้วก็อายุสั้นนะฮะ
Healthy DIY ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพจะมีอะไรบ้างช่วงหน้าไปฟังกันต่อค่ะต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย Dr.BOPLUS ช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยโอ้โหมีหลากหลายเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มาในวัยเกษียณเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่าพอเลข5ปุ๊บเลข6ปุ๊บเนี่ย โรคภัยมาเคาะประตูบ้านเป็นแพ็กเกจเลยค่ะแต่จะมีอะไรบ้างแล้วเราต้องรับมือยังไงไปฟังหมอเดียกันเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ตาลเขาเล่ามาแพ็กเกจเขาเบาๆหมอเดีย
เป็นชุดเล็ก
ครับ
ชุดเล็กอันประกอบไปด้วยไหนบอกหมอไปสิ
ไทรอยด์
อ่ะ
ข้อเข่าเสื่อม
อันนี้เล็กแล้วหมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดละ
เล็กใช่ไหมเล็ก
อู้แค่นี้
หมดแล้ว
ใช่ไหม
ก็เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันจะค่อยๆมาครับตามอายุที่มากขึ้น
จะมาอีกเหรอ
พอก่อนไหมอะ
<laughs>
สงสัยว่าทำไมพอเราเริ่มอายุมากขึ้นอีพวกเนี้ยมันถึงตามเรามา
จริงๆแล้วพวกนี้มันมาเป็นแพ็กเกจที่ผมเคยพูดตั้งแต่ episode ที่แล้วถูกไหมครับว่าพอเราอายุมากขึ้นหรือว่าเอาง่ายๆแก่ คำเดียวเลยนะว่าแก่
หมอบางทีไม่ต้องพูดอะแบบพูดเบาๆมันก็เจ็บ
<laughs>
ดูเน้นนะคำเมื่อกี้
ทำไมต้อง stress แหมเหมือนกับเราไม่แก่
เปลี่ยนเป็นอายุมากขึ้นอายุมากขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บจะเท่ากับว่ามันมีความเสื่อมเข้ามาเรื่อยๆเห็นไหมพอเริ่มอายุมากขึ้นก็จะเป็นเบาหวานความดันหัวใจเข่าเสื่อม
อืม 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 อืม
โรคโน้นตรงนี้ตามมากันแบบมากันแพ็กเกจนี่ยังเบาๆนะ2โรคเอง
ชุดใหญ่เขาเป็นยังไงกันบ้างหมอ
ชุด
ชุด
เดีย
ใหญ่ก็จะมาแบบเบาหวานความดันหัวใจ
ใหญ่เหรอ
เออ
ไขมันสูง
อืม
เนี่ยชุดใหญ่เรียก Big Four คือมาแบบทีเดียว
อืม
4โรคเลย
แพ็กเกจแบบแพลตินัมมากๆอืม
มันเป็นแบบ มีสิทธิ์ทุกคน
มีสิทธิ์ทุกคน
ไม่ต้อง จับฉลากคือได้ทุกคน
ได้ทุกคนเกือบจะได้ทุกคนแต่บางคนก็อยู่ที่การดูแลตั้งแต่ต้นเขาเรียกว่า
นี่
healthy lifestyle
อยากนี่
เดี๋ยวเราอยากเอาถ้า
อยากไม่อยากได้แพ็กเกจอ่ะเออหมอเดียเออ
เอาเงี้ยถ้าเราไม่อยากได้แพ็กเกจอ่ะ
เราไม่อยากให้แพ็กเกจเราต้องดูแลโอ้เรื่องนี้ยาวครับเอาเป็นว่า
เราต้องดูแลตัวเองยังไง
ไอ้แพ็กเกจที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ genetic คือเรื่องของพันธุกรรมด้วยส่วนหนึ่ง
อืม อืม
อันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แต่อีก 70% เนี่ยเขาเรียกว่า epigenetic
อืม
หรือสิ่งที่มันไป modulate คือไปปรับยีนของเรา
อืม
ว่ามันจะแสดงผลหรือไม่แสดงผลเช่นคุณแม่เป็นเบาหวาน
อืม
อือฮึ
แต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นนะ ถ้าเรา
อ๋อแต่แม่พี่ดำเป็น
แม่ เป็นเบาหวานแต่หมอบอกว่ามีอัตราเสี่ยง
แต่พี่ดำไม่เป็น
ใช่หมอจะบอกว่าหมอทุกคนจะบอกว่ามันเป็นพันธุกรรมแต่ว่าพันธุกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวเราเองที่ทำตัวเราเองเขาเรียกว่า
อืม
epigenetic ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการที่มันจะเกิดหรือไม่เกิดโรค
อืม
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ยีนเนี่ยเขาจะมีเรื่องเบาหวานอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
ได้รับจากแม่มาแต่ยีนเนี่ยมันเหมือนสวิตช์ปิดเปิด มันปิดเปิดได้นะ
อืม
โดยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เรารู้ว่ามันปิดเปิดได้
อืม
ถามว่าอะไรทำให้มันเปิด มันเปิดตรงกินของหวาน ความเครียดอดนอนพักผ่อนน้อยไม่ออกกำลังกายสูบบุหรี่อะไรไหมอันนี้คือเป็น
โอ้ยตรงทุกข้อ
bad lifestyle คือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีถูกไหมครับ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ทำเป็น healthy lifestyle หรือ good lifestyle ใช่ไหมพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่ทาน
อ่า
มองบน
หวานใช่ไหมฮะทานน้ำตาลน้อยๆหรือไม่ทานน้ำตาลใช่ไหมครับ พวกนี้มันก็จะช่วยเราทำให้ยีนมันปิดรวมทั้งที่ผมเคยพูดไปนะครับแล้วเรื่องของ
อืม อืม
สารบางอย่างเช่น antioxidant ในพืชผักผลไม้ที่มีหลายสีจำได้ไหมที่เราคุยกันไว้นะ
อืม อืม อ
อันนี้หมอหมายความว่าเราสามารถที่จะ
ืม
prevent
ถูกต้อง
อ่า
ได้ถ้าสมมุติว่าโอเคไม่ใช่แต่วันที่เราอายุ 50กว่าแต่สมมุติ
อืม
ใช่ครับ
ตันเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
อืม
ใช่
มันก็จะทำให้ตันไม่สามารถไม่ต้องเป็นโอกาสที่จะเป็นน้อยลง
โอกาสต้องใช้ว่าโอกาสน้อยลงถูกต้องโอกาสน้อยลงครับ
คือเหมือนออกแบบชีวิตไว้ก่อน
ถูกต้อง
อย่างนั้นคนเราก็ดีไซน์ได้สิว่าสมมุติถ้าฉันจะแก่แล้วฉันไม่อยากเป็นนี่นั่นนู่นโน่น
อืม
ถูกต้องครับแต่เรามักจะทำตามตัวเราเองความต้องการความพอใจฉันชอบกิน
ฉันก็ต้อง
ของหวาน
อืม
ฉันชอบกินชาไข่มุกใช่ไหมฉันดื่มเหล้าฉันสูบบุหรี่
อืม ถูกทุกข้อไหม
โอ๊ยทุกข้อ มันหมายความว่า
<laughs>
แล้วทำอย่างนั้นแล้วมันจะมีความสุขตรงไหน
ความสุขตรงที่เราจะได้อยู่แบบเขาเรียก longevity
อื
คือมีชีวิตยืนยาวอย่างแข็งแรง
ม โอ้โหจากที่เราทำรายการนี้มาเนี่ยทำให้รู้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าบางคนเนี่ยต้องกินยาเป็นประจำเพราะบางคนก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่เหมือนเป็นโรคประจำตัวหรือบางคนก็บางช่วงเจ็บไข้ได้ป่วยต้องกินยาแต่กินยาเยอะมากระวังนะคะจะมีปัญหากับเรื่องของกระดูกเพราะว่ากินมากก็เป็นการทำร้ายกระดูกโดยไม่รู้ตัวแต่จะเป็นอะไรบ้างจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังหมอเอกกันเลยค่ะ คนที่เขาเป็น เหมือนเป็นโรคนู่นนี่นั่นแล้วกินยามาเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องกินเนาะเพื่อที่จะยับยั้งโรคภัยของตัวเองแต่ท้ายที่สุดจะมีปัญหาเรื่องกระดูกอะไรตามมาไหมคะ
ครับ ซึ่งยาแก้ปวดที่ขายในปัจจุบันเนี่ยเป็นการรักษาโดยปลายเหตุส่วนใหญ่นะฮะ
อืม
ซึ่งการกินในระยะเวลานานๆเนี่ยของยาแก้ปวดเนี่ยจะทำให้เกิด side effect ก็คือโรคกระเพาะอาหาร
อืม
แล้วก็เป็นผลต่อไตทำให้ไตเสื่อมตับเสื่อมนะ
อืม อืม
ซึ่งไตเสื่อมเนี่ยข้อเสียของมันคือทำให้การดูดซึมของแคลเซียมลดลง
อืม
ทำให้เกิดการ กระดูกพรุน
อืม
แล้วก็หักก่อนวัยอันควร
อืม
นะฮะ
อืมเหมือนสมมติหมอสั่งยามาสมมติเขาเป็นโรค อะไรสักอย่างนึงยาเขาก็ต้องกินตามหมอสั่ง
อืมครับ
ในเวลาเดียวกันเขาก็ต้องกลัว เรื่องกระดูกด้วยนึกออกไหมคะ
กระดูกอืม
อย่างนี้ควรจะ จัดการตัวเองยังไงดี
โดยทั่วไปของต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะอย่าไปกินยาด้วยจับคู่กัน
อืม
ยาบางตัวมีปฏิกิริยากัน
เช่น
อย่างเช่นยาปฏิชีวนะที่ห้ามทานร่วมกับพวกนมและแคลเซียมเช่นเตตราไซคลิน
อืม
พวกกลุ่มควิโนโลนต่างๆนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ยากันชักบางอย่างทำให้เมตาบอลิซึมของตับเปลี่ยนแปลงไปไม่สามารถเปลี่ยน
อืม
วิตามินดีไปเป็น active form ทีนี้ก็เกิดกระดูกพรุนตามมาเพราะว่าวิตามินดีลดลง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ยังมีภาวะ พาราไทรอยด์ที่สูงขึ้นในโรคไตบางชนิด
อืมอืม
ก็ทำให้เกิด การดูดซึมของแคลเซียมลดลงไปอีก นะเพราะฉะนั้นไม่ควรทานยาอะไรที่มาจับคู่กัน
อืม
อื
ต้องปรึกษาแพทย์
ม
แต่คนทั่วไปไม่ทร
นะครับ
ไม่ทรา
ไม่ทราบ
าบอืม
บครับใช่
โดยเฉพาะยาลดกรดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าแคลเซียมเราต้องการกรดในการดูดซึมใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เราไปทานยาลดกรดกรดก็น้อยลง
อืม
pH น้อยลงแคลเซียมแตกละลายแตกตัวน้อยลง
อืม อืม
นั้นการดูดกินแคลเซียมนั้นอาจวันนั้นอาจจะไม่มีประโยชน์เลย
อื
นะฮะอันนี้
อืม
ม
สำคัญ
อืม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 
นะ
อีกเรื่องนึงค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหเป็นโรคยอดนิยมของผู้คนในยุคนี้เลยก็ว่าได้เนอะเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเราคือนั่งทำงานอยู่หน้าคอมนานๆค่ะจดจ่ออยู่กับมือถือทั้งวี่ทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือ Office Syndrome เดี๋ยวต้องไปฟังกันค่ะว่า do and don't จะทำยังไงที่จะ ห่างไกลจาก Office Syndrome เช่นว่าถ้านั่งในเรื่องของ เวลาทำงานหรือถ้านั่งเฉยๆหรือเราควรจะมีวิธีหลีกเลี่ยงอะไรยังไงไปฟังหมอเอกกันค่ะ
คือกลุ่มคนผู้ป่วยจะเป็นกลุ่มวัยทำงาน ซึ่งมีความสำคัญมากคือเป็นกลุ่มคนที่สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศ
อืม
นะฮะอันนี้คือกลุ่มคนที่มีวัยแรงงาน และถ้าวันหนึ่งเขาไม่สามารถจะทำงานได้ อันนี้คือปัญหาใหญ่ของระดับชาติและครอบครัวของเขาด้วยนะครับ
อืม อืม
โดยปกติออฟฟิศซินโดรมสมัยที่หมอเรียนเนี่ยมันยังไม่มีบัญญัติโรคนี้เลยนะ
<chuckles> ครับ
มันเพิ่งมา
ครับ
ใช่ไหม
บูมเกิดขึ้น
ครับ
มันเลยเป็นเรียกว่ากลุ่มอาการของโรค
อืม
กลุ่มอาการแสดงไม่ใช่กลุ่มของโรค
อืม
กลุ่มอาการแสดง
อืม
นะที่เกิดจากการใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆ
อืม
ผิดแล้วก็การบาดเจ็บซ้ำๆของอวัยวะต่างๆของกล้ามเนื้อ
อืมอะไรบ้าง
แล้วเกี่ยวกับแขนเนี่ยมีทางไหนที่ออกมาดังไป
แขนครับ
อา
บ้าง
อ๋อครับ
ค่ะ
แขนเนี่ย
ก็เอาตั้งแต่ข้อนิ้วมือ
โอ้
อา
นะมีการยืด stretching นะ
นี่ใช้บ่อยมาก
ใช่เหมือนกันการ
อืม
การแบบระบบปิด
ก็ลง
นะการ exercise แบบระบบปิดคือ
อา ดันเลยนะคะ
ด้วยการ stretching ยืด
อืม
อา
อันนี้จะเห็นว่ามีเส้นประสาทอันหนึ่งคือ median nerve
อืม
ครับ
จะถูกการยืดออกไปจาก
อืม
อืม
พังผืด
โอ้ดีจริงๆตรง
นะ
มันตึงนะ
นี้นะ
ครับแล้วนิ้วล็อกก็ถูกยืดไปได้ด้วยเราดัด
อืม
อา
นิ้วเบาๆนิดนึง
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมดีอันนี้
หรือบางคนใช้วิธีการแช่น้ำอุ่นด้วย
โอ้ดี ครับ
อา
แล้วก็สัก10 นาทีแล้วก็นวดเป็นก้นหอยบริ
อา
อ๋อ
เวณนิ้วที่เคาะบ่อยๆเงี้ย
อืม
นะเกิดการบาดเจ็บเราก็ดึงเบาๆนิดนึง traction เบาๆของ
อาดึงเบา
อืม
ข้อต่อ นะ1 2 3 4 5 7 8 9 10 ก็ได้
ๆทำไมของคุณอภิรักษ์มีเสียงก๊อก
<laughs> แสดงว่ากระดูกเริ่มเสื่อม <laughs>
แต่ก็สบาย สบายขึ้น
ครับ <chuckles>
แล้วก็ยืดบ่านะยืดบ่าที่การทำนะครับ
อ๋อท่านี้น่าสนใจ
โอ้ยืด
อย่างนี้ยืด สะบัก กล้ามเนื้อสะบักทั้งสองข้างนะ1
ค่ะ
2 3 4แล้วก็กล้ามเนื้อคอ
ความจริงไอ้ท่าพวกนี้นี่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน
ได้ทำงาน
ครับน่า
เรา
ได้
ทำได้นะ
นะ
ทำได้
ไปแตะหูใช้วิธีการแตะหูนิดนึงก็จะ
อืม อืม
งี้
เอียงคอทำให้เราต้องเอียงนิดนึง
อืม
คุณอภิรักษ์ตามด้วยค่ะ
แล้วพอนับหนึ่งสาม
อ่าฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ1
<chuckles> อา
2 3 4 5 6 7 8 9 10
อุ๊ยท่านี้ดีอะยืดคอดีอะ
อืม เออคอแล้วนะ
ถ้ามีพนักพิงก็หมอก็แนะนำให้กดไปเลยกดกับพนักพิงนี้
อืม
ที่มีพนักพิงได้เป็นการยืดคอนิดนึง
กดข้างหลังเงี้ยเหรอคะ อา
แต่อย่าลอยๆอย่างนี้อันตราย
อ๋
จะบาดเจ็บได้นั้น
อืม
อ
ต้องมีพนักพิง
อา
แล้วก็ฝึก
อ๋อ
คือถ้ามีอะไรพนักพิงเนี้ยเราก็
กดไปนิดนึง ใช่มันจะไม่บาดเจ็บนะครับ
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมตอนเนี้
อืม ครับ
ป้องกันกระดูกคอเสื่อม
ยคนจะก้มดูอย่างงี้ตลอด
ใช่ส่วนใหญ่เราจะดูมือถือนะ
ใช่
ดูกันซะ
อันนี้ของการสมดุล
เนี่ยถึง ใช
นอก่จากนี้ก็มีเรื่องของเอวหมอแนะนำท่านี้นะก็คือยืดหลังไปนิดนึง ยืด
แล้วเอาดันเข้าหาตัวเหรอคะ
เอาหน้าอกใช่หาตัวจะเป็นการยืดหลัง
อืม
เพราะเวลาเรานั่งทำงานทั้งวันเนี้ย
อืม
มันมีการกดของกระดูกสันหลังตลอดเวลาเลย
อืม
ถ้าเราได้รับการยืด แต่ในบางรายที่ปวดเข่าเราอาจจะช้อนใต้ข้อพับเข่าก็ได้
อืม ถ้าอันนี้คือคนปวดเข่าถ้า
อืม
ปวดเข่า
คนมีปัญหา
อ๋อ
ก็ใช้อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้อง
เรื่องจอยเรื่องเข่าอะไรอย่างงี้
อืม
ไปรบกวนข้อเข่า
อา
อืม
อ๋อไม่รบกวนข้อเข่า
ใต้ข้อเข่าใช่นะครับ
มีมารยาทกับเข่านิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ ก็ให้ช้อนตรงนี้
ให้ช้อนใจขา
ครับถูกต้องฮะ
ให้ช้อนใต้ขา
ลดอาการปวดหลังใช่ใช่
อืม
ตรงนี้มันจะส่งไปถึงตรงไหนคะ
กล้ามเนื้อหลัง spine กล้ามเนื้อ
อ๋อ
paraspinal muscle มีการ ยืดตัวเกิดขึ้นครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่เราถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆเราก็ป้องกันตัวเองได้ค่ะที่จะไม่ให้เจอกับโรคภัยไข้เจ็บที่มันหนักหนาสาหัสจนเกินไปสุดท้ายนี้ค่ะถึงแม้ว่า Healthy DIY จะไม่ได้อยู่กับคุณผู้ชมในปี 2564 นะคะแต่ว่าขอให้เป็นปีที่ทุกคนจริงจังกับการดูแลสุขภาพค่ะเพราะว่าเรายังเชื่อเสมอว่าสุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวคุณเองขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีในปีฉลูค่ะให้ผ่านไปฉลุยๆเลยวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อวราพรพลอยบริสุทธิ์นะคะ ตอนนี้อายุ 65 ปี ก่อนหน้านี้ก็ทำงานด้าน สื่อมวลชน สื่อสิ่งพิมพ์มาตลอดชีวิต ใช้ชีวิต เต็มที่มาก เพราะว่าทำงานมันก็ไปไหนก็ไปกัน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น รู้สึกตัวเองเป็นคนแข็งแรงนะ แล้วก็ ไม่ค่อยป่วย หวัดก็ยังไม่ค่อยเป็นเลย ใช้ชีวิตปกติ กินอยู่ปกติ ไม่กินอาหารเสริม ไม่ใดๆทั้งสิ้น ไม่เลย วันหนึ่งได้ตรวจมวลกระดูก บางชนิดที่เรียกว่าบางกลางๆค่อนลงมาข้างล่างนะ ยังไงดี แล้วยิ่งพอมารู้ความสำคัญของแคลเซียม ว่ามันสำคัญกับร่างกายอย่างไร มันเป็นแร่ธาตุที่เราขาดไม่ได้ และเราสร้างไม่ได้เองด้วย ต้องกินเข้าไปเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ ลองดูสักตั้ง Dr.BOPLUS ก็ตอนที่กินก็กิน4เม็ดนะคะ ตอนฟัง4เม็ดก็อาจใครอาจจะตกใจแต่ไม่ต้องใจมันเม็ดเล็กจริงๆ เล็กชนิดที่เรียกว่าคุณใส่เข้าไปเลย4เม็ด คือน้ำอึกเดียวก็ลงไปในคอเรียบร้อยเลย ไม่ติดไม่ใดๆทั้งสิ้น กินตอนไหนหลับตัวเองได้กินก่อนนอน มันขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ได้ขึ้นน้อยๆ จากตรงกลางสีเหลือง ขึ้นมาสีเขียวแบบกระโดดเลยอ่ะ เฮ้ยมันแน่ว่ะ มันขึ้นแบบที่เรียกว่าอยากปรบมือให้อ่ะ อยากปรบมือให้ product นะ ไม่ได้อยากปรบมือให้ตัวเอง รู้สึกดีกระดูกตัวดีแล้วเอ้ยยามันเจ๋งเว้ยเอ้ยมันไม่ใช่ยา แคลเซียมตัวนี้มันเจ๋งนะ
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูกหรือต้องการตรวจมวลกระดูกติดต่อสอบถามที่ 0817249322 หรือ 021029437